เขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เรามักจะเคยได้ยินประโยคนี้กันอยู่บ่อยๆ เวลาที่ผู้ชายกับผู้หญิงคบหาดูใจกันไปได้สักพัก หรือพอตกลงเป็นแฟนกันได้ระยะหนึ่งแล้ว ผู้หญิงมักจะบอกว่าผู้ชายเปลี่ยนไป เขาไม่เหมือนเดิม ไม่หวาน ไม่เอาใจ ไม่มีเวลาให้ เหมือนตอนที่คบหาดูใจกันแรกๆ ตอนคบหากันใหม่ๆ ผู้ชายเอาใจสารพัด อยากไปไหนก็พาไป อยากทานอะไรก็ตามใจเสมอ มีเวลาให้ เช้าถึงเย็นถึง เวลาที่ผู้สาวงอน ไม่ว่าผิดหรือถูก ผู้ชายมักจะเป็นฝ่ายง้อ เอาอกเอาใจตลอดตลอด เทคแคร์ดูแลสารพัด หาเรื่องชวนคุย โทรหาสามเวลาหลังอาหาร ยอมสารพัด บอกทุกเรื่อง อยู่ไหนทำอะไรบอกหมด แต่พอเวลาผ่านไปเรียกว่าเป็นช่วงหมดโปรโมชั่น ผู้ชายเริ่มไม่ตามใจเราเหมือนเก่า บอกให้มาหาก็บ่ายเบี่ยง อ้างว่างานยุ่งบ้าง ติดประชุมบ้าง นัดลูกค้า สารพัดจะอ้าง ไม่มีเวลาให้เหมือนเก่า โทรศัพท์ไปหาก็ไม่ค่อยรับสาย ไม่รับสายไม่ว่า แต่ไม่โทรกลับมาอีกด้วย พูดมากถามมากก็ไม่ได้ ผ่านโมโหหงุดหงิดใส่ จะพูดจะทำอะไรไม่แคร์ความรู้สึกกันเหมือนเก่า จากที่ผู้ชายเป็นฝ่ายตาม ตอนนี้เป็นผู้สาวที่ต้องเป็นฝ่ายตาม จากที่ผู้ชายเป็นฝ่ายง้อ ตอนนี้เป็นผู้สาวที่ต้องเป็นฝ่ายง้ออยู่ร่ำไป แล้วสาวก็ไม่เคยหยุดคิดเลย ยังจะมโนต่อ ว่าอาจจะเป็นเราที่งี่เง่าไปเอง เราคงไม่มีเหตุผล เราคงเอาแต่ใจมากเกินไป บางทีที่ทนไม่ไหวจริงๆ อาจจะคิดอยากเลิก แต่ก็ทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลเดียวและเหตุผลที่สุดแสนจะคลาสสิกคือรักเขามาก สาวเอ่ย ยายเม้าจะบอกให้ ที่จริงแล้วผู้ชายเขาเปลี่ยนมาไม่ได้เปลี่ยนไป ผู้ชายเวลาจะจีบผู้หญิง เขาทำได้สารพัด ยากแค่ไหนก็ทำให้ ฝืนใจแค่ไหนก็ไม่บ่น เขาทำได้ทุกอย่างเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้หญิงสนใจเขา เรียกว่าเอาแต่ด้านดีมาอวดเธอ แต่เมื่อสมใจของเขาแล้ว ไม่จำเป็นที่เขาต้องพยายามอะไรอีก เขาจึงกลับไปเป็นตัวของเขาเอง ยิ่งถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันด้วยแล้ว ช่วงแรกๆผู้ชายอาจจะติดหนึบ ผู้หญิงก็ยิ่งคิดว่าเขาคงรักเรามาก เลยยอมทุกอย่าง เหตุผลเดียวที่ยอมก็คือเหตุผลเดิมคือรักเขามาก ยอมหมดทุกอย่าง ยอมกระทั่งยอมมีอะไรด้วย เรียกว่าให้ทั้งตัว ให้ทั้งใจ บางคนใจปั้ม แถมเงินให้อีกด้วย พอเวลาผ่านไปสักพัก ทีนี้ล่ะ โลกแห่งความจริงปรากฏ เหมือนหนังสือเล่มที่อ่านจบเล่มแล้วก็วางทิ้งไว้เฉยๆ ไม่มีอะไรให้เขาต้องค้นหา อาจจะลืมไปเลย หรือถ้าว่างๆ นึกขึ้นได้ ก็อาจจะหยิบหนังสือเล่มเดิมขึ้นมาอ่านใหม่อีกครั้ง แต่มันก็แค่ฆ่าเวลา เหมือนหนังสือนอกเวลาที่อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้ ผู้สาวที่ยอมมีอะไรกับผู้ชายง่ายๆ เคยคิดบ้างไหม ว่าผู้ชายเขาจะเอาเราไปเม้าท์มอยเฮฮาในกลุ่มเพื่อนผู้ชายของเขาหรือเปล่า หรือถ้าไม่ คิดหรือว่าเขาจะเลือกให้เป็นแม่ของลูกเขาจริงๆ ยิ่งผู้สาวทำตัวเหมือนของตายของเขามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งไม่เห็นคุณค่ามากขึ้นเท่านั้น ยิ่งผู้ชายคนไหนตอนจีบกันใหม่ๆ พูดว่าผมขาดคุณไม่ได้ ถ้าขาดคุณชีวิตผมจะอยู่ไม่ได้ แม่ตอนท่านหายหัวไป แม้แต่เงาของท่านก็ไม่เห็น ลืมคำพูดประโยคคลาสสิกไปเสียสนิทใจ ยายเม้าเชื่อว่าผู้สาวหลายคนต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอน สาวเอ่ย ยายเม้าอาจจะเป็นคนหัวโบราณ แต่เชื่อยายเม้าเถอะ อย่าทำให้ตัวเองมีราคา แต่จงทำตัวเองให้มีคุณค่า อย่าทำร้ายทำลายตัวเองโดยการทำตัวง่าย ไม่มีผู้ชายคนไหนเห็นคุณค่าของผู้หญิงที่เขาได้มาง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม อาจจะไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทั้งหมดจะเป็นอย่างนั้นนะ อาจจะพอมีอยู่บ้าง ผู้ชายที่เขารักจริงหรือว่าเป็นสุภาพบุรุษจริงๆ แต่ร้อยละเกือบทั้งหมด ยายเม้าเชื่อว่าผู้ชายจะไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาไม่ต้องลงแรง ไม่ต้องพยายาม สาวเอ่ย รักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้มากพอ วางตัวให้ดี รักนวลสงวนตัว ที่สำคัญ พึ่งพาตัวเองให้ได้ และรักษาใจตัวเองให้เป็น แล้วจะเป็นผู้สาวที่ไม่ต้องพูดว่า ทำไมผู้ชายเขาถึงเปลี่ยนไป